กิตนิเบียวพอดแคสต์
うかすると過ぎ去る時間さあラキラキキラキララッキータイムは一瞬の中。
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะนิโตะนะครับผมแอดมินเพจกิตนิเบียวนะครับ วันนี้นะฮะเรามาอยู่กันกับรายการพอดแคสต์เล็กๆของเรานะครับผมที่สร้างขึ้นนะฮะด้วยความหรรษาอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะครับ ก็จะเป็นพอดแคสต์ของรายการที่มีชื่อว่าคุยเฉพาะกิจนั่นเองนะครับผม ก็อาจจะมีความติดเล่นติดตลกกันค่อนข้างเยอะนะครับผมยังไงก็ฝากเตือนกันไว้ตรงนี้เลยนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับผมเราอยู่กับแขกรับเชิญของเราทั้งสามคนนะครับผมได้แก่คุณม่อนนะครับผมคุณรุนแล้วก็คุณคิวนั่นเองนะครับผม เราจะให้ทั้งสามคนนะฮะมาพูดถึงเกี่ยวกับในตัวของอนิเมะหนึ่งเรื่องนะครับผมที่ถ้าพูดถึงในแฟรนไชส์ไอดอลแล้วนะครับนอกจาก Love Live Idol Master แล้วนะฮะก็คงต้องมีแฟรนไชส์นี้แหละครับผมที่อาจจะขึ้นมาในหัวของใครหลายๆคนนั่นเองครับกับอนิเมะที่มีชื่อว่า Aikatsu นั่นเองครับ
すると過ぎ去る時間さあラキラキキラキララッキータイムは一瞬
ครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ย ต้องบอกว่าหน้าคุ้นๆกันทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่ได้แบบว่าบังคับมาแต่อย่างใดนะฮะ
คนโดนบังคับไม่ออก
ไม่มีการบังคับอะไรทั้งนั้นอะไรแค่นัดไว้วันหนึ่งแล้วก็เรียกเลย
ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันในหัวข้อที่เรียกได้ว่าน่าสนใจนะครับผมเพราะว่าผมก็เจอกับอ่าต้องเรียกว่าเป็นแฟรนไชส์นี้มาอย่างยาวนานนะครับผมจากการเล่น เอ เอ็ม คิว นะครับผมก็เลยอยากจะแวะมาพูดถึงกันนะฮะกับแฟรนไชส์ไอดอลอีกหนึ่งแฟรนไชส์ละกันรายแฟรนไชส์นั่นก็คือไอดอลคาซึโดนั่นเองนะครับผมอ่านออกเสียงถูกปะวะ ไม่เมื่อกี้จะพูดว่าคาซึด้งด้วยไม่ใช่อะไร
อร่อย
เออติดเรียกมาไม่ใช่อะไรฮะอะไรวะเนี่ย
เอ้า
นะก็ แฟรนไชส์นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์นะครับที่เรียกได้ว่ามีผลงานทั้งอะไรนะทั้งเพลงทั้งอนิเมะมากมายเดี๋ยวลองให้แบบว่าทั้งสามท่านลองแนะนำดูแล้วกันนะครับว่าอนิเมะเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอะไรนะครับครับอนิเมะเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรฮะ
ไอดอลเหรอ
โอเคครับนะฮะก็เกี่ยวกับไอดอลเองนะครับผมเย่เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย มันมีตั้งหลายภาคไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องเหรอ เล่นไอดอล
มัน
แล้ว
มันมีหลายภาค เอาภาคไหนก่อนอะ
ไอไอดอลคาสึโดะก็
เฮ้ย
ก็กิจกรรมไอดอลอะก็ชื่อเรื่องมันน่ะ
เออคาซิโด
ทุกภาคเขาก็เป้าหมายเพื่อที่จะเป็นไอดอลอยู่ดีแหละ
อ่า แล้ว แล้วคือแต่ละภาคมันต่างกันยังไงครับ
อ่าตัวละครครับ
โอเคครับเย่จบรายการได้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
<chuckles> แล้วไม่นัดคิวว่าจะพูดเรื่องอะไรก่อนด้วยนะ <chuckles>
ไม่ไม่ต้องนัดเราเรามาสดๆไงคือผมคือผมรู้ว่าคุณมีความรู้อยู่แล้ว
เอาเตอ
นะเอาภาพรวมเลยก็ได้
เอาละเอาละเอาละ
เพราะว่าแบบแต่ละภาคมันมีแบบเนื้อเรื่องต่างกัน แล้วไม่เกี่ยวข้องกันด้วยไง
อ่า
ก็หลักๆ
ใช่แบบอยากอยากภาคแรกก็จะเนื้อเรื่องเกี่ยวข้องกับมานากะลาล่านักเรียนชั้น
อ่า
ตบนะ
ปหก
<chuckles>
อะอะไร
เย้ย
ตบนะ <chuckles>
เอ้า
<laughs>
<clears throat>
อ่าไม่ใช่อะ
ไม่เกี่ยว
เอ้ย
ไม่เกี่ยวอะ
เอาใหม่ ๆ ๆเป็นเรื่องราวของ
เอาใหม่
เป็นเรื่องราวของตัวละครที่ชื่อว่า Ichigo เนี่ย เขาโดนเพื่อนขาย idol มา
อ่า
แต่อยู่ ๆ เขาก็อยากเป็น idol เอง
อ่าฮะ
เขาก็เลยไปลองสมัครเข้าเรียนดู ประเด็นคือไอ้น้องอะ
อ่าฮะ
น้อง น้องของนางเอกน่ะ มันดันมาเสพติด
อืม
idol เสียอีก
อ้าวอ่าฮะ
แล้วขอให้ คนต่อไปอธิบายต่อครับ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย อะ มันก็หลัก ๆ คือมันเป็น เมะ idol ที่มันจะนำเสนอในแง่ของโรงเรียน idol เออ มันจะไม่ใช่แบบเป็นยังไงอะ เป็นแบบกลุ่มนักเรียนที่ทำวง idol เฉย ๆ มันคือเป็นโรงเรียนที่สอนการเป็น idol เลยแล้วพวกนางเอกอะก็จะเป็นคนที่หลงใหลในเรื่องพวกนี้
อ่า
แล้วเข้าไปในโรงเรียนนั้น แล้วก็ตั้งเป้าหมายจะเป็นแบบ
อ่า
idol อันดับ หนึ่ง อะไรแบบนี้
อ่า
ตามแต่ละภาคก็ว่ากันไป
โอเค
<clears throat>
นะฮะคอนเซปต์น่าสนใจนะครับผมได้ข่าวเขามีของเล่นขายด้วยเนี่ยแฟรนไชส์นี้ หรือเปล่า
โอ้มาเป็นตู้เกมเลยครับ
เย้ย
หลัก ๆ ขายการ์ดอะ การ์ดเล่นกับตู้เกม
แต่ขายการ์ดในตู้เกม
อ่าหมดเวลาไปโกดัง
ซึ่งการ์ดมันก็จะเป็นแบบการ์ดเสื้อผ้า
แน่นอนว่า แน่นอนว่า แต่ก่อนในไทยมีตู้ด้วยนะครับ
หรอที่แถวไหนฮะแถวไหนมีแบบชี้แหล่งไหมตอนนี้หายไปแล้วปะ
จริง อา ตอนนี้ไม่มี หายไปหมดแล้ว
เออ
ก็
หายไปนานแล้ว หลัก ๆก็ตามพวก M
มันคือญี่ปุ่นยังหายเลยอะคุณ
อืม
เอ็ม พี เค นั่นแหละ แต่ก่อน
อ่า แสดงว่าแบบทุกคนนี่คือ อาจจะเคยผ่านเกมอันนี้เกม Aikatsu แล้วมันมีนอกจากเกมตู้แล้วแบบมีเกมแบบอย่างอื่นไหมฮะแบบว่าที่ไม่ใช่เกมตู้อ่ะ
มันเคยมีเกมโทรศัพท์อยู่นะ
อ๋อใช่ไหมเคยเล่นกันไหม
แล้วก็แล้ว
ไม่
ไม่เคย
ก็มีใน
ไม่ทันครับ
เยอะ
Nintendo ดี เอส
โอ้มี Nintendo ด้วยเดี๋ยว
อืมมีในรุ่นดีเอส
ซึ่งแต่ละเกมที่ว่ามานี่พวกผมไม่ทันสักเกมเลย
เย้ย เอาหน่ามันมันต้องมีสักรุ่นที่ทัน
ไม่ทันสักเกมเลย
ไม่ทันเลย แต่มันเขามันมีอีกแล้ว
เย้ย
มาตามอีกทีก็เกมปิดแล้ว
อ่าเย้ยแล้วตอนนี้คือเขาเรียกว่าแฟรนไชส์ของเขาตอนนี้เขาขายอะไรอยู่ครับเนี่ยหมายถึงว่าแสดงว่าเขาทำมันต้องมีรายได้ถูกไหมตอนนี้ยังมีต่ออยู่ไหมแบบว่าภาคต่อหรืออะไรเงี้ย
อ่า ก็ก็มีก็ก็มี
อืม
เอ่อ อานิเมไม่มีแล้ว
อ่ะต่อปัจจุบัน
อานิเมกับเกม คือตอนนี้ไม่มีแล้ว แต่ว่าจะทำเป็นพรอเจกต์ใหม่ ปัจจุบันคือ Aikatsu! Academy ที่เป็น VTuber เออ
อืมโอ้โหน่าสนใจ
เป็น VTuber ที่เราจะ ที่แบบเหล่าคนดูก็จะได้ติดตามกิจกรรม idol หรือ idol Katsudo ของเหล่าสาว ๆ เนี่ยผ่าน live stream
อ่าฮะ
แล้วก็คอยอัปเดตเนื้อเรื่องแต่ละ แต่ละตอนตามแต่ละสัปดาห์ กับอีกอันหนึ่งที่ขายเรื่อย
อืม
ๆ ก็คือ อ่า Goods Goods ที่คอยไป
อ่าฮะ
collabo แล้วเอาแบบตัวละครภาคเก่า ๆ มาแบบมาขายเป็น Goods ออกเรื่อย ๆ ออกทุกเดือนเลย
อ่า โอ้นี่ก็คือ
อ๋อจนคิดว่าออกขนาดนี้แล้วไม่ทำภาคต่อไป ให้มันจบ ๆ
นั่นน่ะสิ
เออนะ แล้ว ทีเนี้ยคือ ต้องถามว่า อ่าโปรเจกต์ใหม่เนี่ยคือเอ้ยไม่ต้องถามโปรเจกต์ใหม่ต้องถามว่าไอ้โปรเจกต์ไอดอลคาสิโนนี่ของของใครนะทาการะโทมี่ป่ะ
Bandai Bandai
บันได
เอาบันได <laughs> เอาจบละ
ใครครับ
Bandai Bandai
อัครโทมี่อ่ะหู
<chuckles>
ของเล่นเลย
พิธีกรแม่งไม่ไหว
เย้ยเปล่าที่พิธีกรไม่รู้เรื่องเลยเลย
อ่ะทาการะโทมี่อีกอีกเรื่องหนึ่งไม่ได้คุณ
เย้ย
คู่แข่งกัน
Takara Tomy มันจะมีเรื่องที่เป็นคู่แข่งกันอยู่อะนะ
อ๋อมีคู่แข่งด้วยเหรอเอาคู่แข่งคือใครครับใครใคร
Pretty Series อะ
อ๋อพิตตี้ซีรีส์
ต้องพูดถึงด้วยไหมเนี่ย ไม่ต้อง ๆ
ลองแนะนำตัวละครที่ชอบมาคนละตัวไหมฮะ จากใครก่อนดีมีใครอาสาไหมฮะ
คุณคิวก่อนเลย เดี๋ยวกูเลือกก่อน <chuckles> คุณคิวก่อนเลยมันมีในหัวอยู่แล้ว
เย้ย
เออเฮ้ย
มิโอฮอนดะ
เลือกเลือกลาล่าผิดไหม
เฮ้ย
จบนะ
เออโดย
ทำไมฮะลาล่าลาล่ามีอะไร
ลาล่ามันตัวละคร Pretty Series คุณ <chuckles>
เอาจบแล้วโอ้ดูดูดูคนเราอะ เย้ย
เดี๋ยว
มีไหมมีไหม
เอาจากภาคไหนดีกว่า
เอาจากภาคที่คุณชอบที่สุดอะ อย่าบอกชอบทุกภาคอีก
นายชอบภาคไหนสุดอะ
<laughs>
<chuckles>
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยชอบ ชอบทุกภาค
เย้ย เอาภาคเอาภาคเกือบใหม่ล่าสุดก็ได้อะ
เอาเอาภาคที่ชอบน้อยสุดไหม
อะอะไรนะ
เอาภาคที่ชอบน้อยสุดไหม
เอาภาคที่ชอบน้อยสุดก็ได้อะมันต้องมันต้องมีสักล็อกแหละอะ
เอาภาคภาคที่ภาคที่ชอบน้อยสุดนะแป๊บนึงแพเน็ต
อ่า
ชิโอริอยู่แล้วถ้าแพเน็ตต้องแบบชิโอรินามสกุลอะไรวะ
อ่าชิโอริโกะมิฟูเนะเนี่ยเดี๋ยวขึ้นรูปให้
โมโตยะ
ไม่ใช่อันนั้น
เอาไม่ใช่อ่ะ
โตยะ
อันนี้ไม่น่ามีเขี้ยว
เย้ย
โมโตยะ ชิโอริ
อ่า
เออโมโตยะชิโอริ
อ่าฮะ อ่ะแล้วอีกสองคนนะฮะ
อ่างั้นผมจะเอาเป็นตัวละครที่ชอบที่สุดแล้วกันครับก็ตัวละครที่ชอบที่สุดตรงนั้นมาจากภาค Aikatsu Star นะ
อ่า
ชื่อว่าชิราโทริอันจูเอ๊ะแปลกๆนะ
ถุย
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูตบอีกคนหนึ่งอะ
อ่า
มันต้องชิราโทริฮิ
เย้ย
<chuckles> ตบอีกคนหนึ่งมา
เมะสิ อย่างที่เป็นรูป
เย้ย
รูปโปรไฟล์ของผมนั่นเองนะครับ
อย่าบอก
เหตุผลที่ชอบอะครับนั่นก็จะเหมือนตัวละครในเรื่องทุกๆตัวนั่นแหละเพราะว่า
เย้ย
ท่านฮิเมะเซมไปเนี่ยเป็นคนที่สวยสง่างามและเก่งทั้งทุกอย่างทุกคนอยากเป็นตามฮิเมะเป็นดังฮิเมะ
อืม อ่า
นะครับ คุณอาจจะต้องลองดูคุณอาจจะหลงเสน่ห์เขาก็ได้นะ
เย้ยนะครับผมโอ้โหเขาขายเต็มที่เลยเห็นไหมเอาละทีนี้เขาแบบมาตรฐานสูงละตาตาคุณรุนละ
หุย
ซึมิเระแล้วกัน เออ
เย้ยอ่าอุ้ย
คิคามิซึมิเระ
อ่า
จาก Aikatsu
ที่ผ้าอาเรียนะ
Aikatsu ซีซั่นสาม
เอ้ยกำลังจะพูดเลยตอนแรกกำลังจะหลุดอูเอสกะแล้ว
อืม
ใครนะขออีกที่
ไม่ใช มิเระอย่างเดียวเลย
อ่าซูเบเรโมโรโฮชิใช่ไหมครับ
เย้ย
ไม่ใช่
ซูมิเระไหนอีกเย้ย
นี่พูดมา ทีละคนเลยไหม
<laughs>
อา <clears throat> ก็ซึมิเระเป็นตัวละคร อ่า หนึ่งในตัวละครหลักจาก Aikatsu ซีซั่นสาม ซึ่ง อ่า เป็นเพื่อนรักและเพื่อนร่วมห้องของ อ่า นางเอกอย่าง Akari เป็นตัวละครสาวคูล
อ่า
ไม่ ค เอ่อ อ่า ที่แบบ แล้วก็เป็นคนที่แบบได้ฉายาว่า ดอกไม้น้ำแข็งบนเวที
อ่าฮะอ่ะคำถามเกือบสุดท้ายแล้วรายการเราแค่นี้แหละไม่มีอะไรชวนมานั่ง อะไรไม่รู้
ว่ามันสั้นสุดๆเลย
เอามาหรอกที่รายการมันสั้นเพราะอะไรรู้เปล่าให้ถ่ายให้ถ่าย
ทำไม
ขี้เกียจตัด
เดี๋ยว
ตัดว่าละห้านาที
เอ้ยสิบเอ็ดนาทีก็ตามนั้นไม่ตัดลงดิบเลยเย้ย
ไม่ตัดลงดิบเลยเสียด้วย โอ้โฮ
เราเดียวเราเดียว
ดิบที่ว่าคือแบบไม่ใส่อะไรเลย
เออ อ่ะ มาขนาดนี้แล้วมีตัวละครแล้วต้องมีเพลงป่ะมันเป็นเมคไอดอลมันก็ต้องมีเพลง เอาเพลงที่ชอบที่สุดมาเนี่ย
เหี้ย เจ็ดแม่
ยากอีกแล้ว
เย้ย
ยากกว่าตัวละครอีก
มันเยอะอะสิ
เย้ยอย่างผม
ยากกว่าตัวละครอีกอะ
อย่างผมเนี่ยผมเคยเล่น เอ เอ็ม คิว กับพวกคุณมาผมจำได้อยู่เพลงหนึ่งคือเพลงอะไรมาการองอะไรสักอย่างอะ
よマカロンロンマカロンロン、あそれマカロンもちろん進化論、あそれバカ不思議で。
เออจำ
มาการองออนโดอะ
อ๋อ
เออเออจำจำได้แค่นั้นแหละแล้วก็ที่เหลือจำไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ว่าคุณจำ Take Me Higher ได้ด้วยเหรอ
เออว่ะของทีก้านะ
ถุย
ไม่ใช่
เย้ย จำไอ้นั่นได้อะไรอะไร Happy Lucky Train อะไรสักอย่าง Happy Train
อ๋อ Lucky Train
เออ
นักเรียน
เออเอออันนั้นอันนั้นก็เคยฟัง
ทำไม ทำทำไมพิธีกรถึงทำกับผมแบบนี้
<laughs> พิธีกรไม่มีความรู้ครับพิธีกรแบบ มามาขอความรู้จากทุกท่านนะจากท่านวิทยากรทุกท่านที่เชิญมาในวันนี้
ชอบที่สุดเหรอ
อ๋ออย่างนี้
อือฮึ
เหี้ยเพลงไหนดีวะ
อ่า
นะ เอางี้เป็นเอาเป็นเพลงที่คุณอยากจะขายให้ผมไปฟังแล้วกันนะสักเพลงหนึ่งเอายากกว่าเดิม
เดี๋ยว
ไอคาสึเหรอ
อีกไหมเนี่ย เออ
แต่ว่าจะมีเพลงหนึ่งที่ทุกคนน่าจะเห็นพ้องต้องกันนะก็คือ In Bloom
อืม
เพลงที่ดีเลยทีเดียว
花咲け色とりどりの想いよ、世界を彩るように、たとえ今はつぼみでもどうか笑顔。
อ่าผมนึกว่า
มันมีเพลงที่ตัวละครตัวละครทุกภาคนั้นร้องด้วยกันนะ
เฮ้ยโหสิบสิบเลย
อ่า
ถึงจะภาคละคนก็เถอะ
อืมอืม
อย่างน้อยๆนะ
อ่า อะไรนะ In Bloom
อินบลูม
In Bloom เป็นเพลงที่ดีกันเลยทีเดียว
In Bloom เพลงของ
เย้ย
Aikatsu On Parade Dream Story
อ่า อืมอืม มีไหมมีไหมเอาสักเพลงก็ได้อะ
เอ้ย เชี่ยชื่ออะไรวะ
เพลงไหนเพลงไหนบอกบอกคือบอกชื่อเพลงบอกเพลงมาเดี๋ยวบอกชื่อเพลงให้
เออ My My Star Way เออเออ
อะไรนะ My Hathaway
My Star Way
ตาเว
My Star Way
อ๋อ Starway ออกไป Hathaway ซะแล้ว
時を超えて君にまた会えた時に見せてあげたい未来、まだ知らないどんな夢が待っていても。
อ่าอันนี้ก็คือเพลงแบบแนะนำเลยแบบ must have ต้องฟังใช่ไหม
แน่นอนเป็นเพลงฉลองครบรอบกี่ปีนะสิบ
อ่า
สิบปี
ปี
อ่า โอเคเดี๋ยวผมแบบผมจะขึ้น insert ให้ทุกคนฟังนะครับเผื่อใครอยากจะฟังคร่าวๆแล้วลองตามไปฟังดูนะครับ อ่ะ
ต้องต้องมีเวอร์ชันเรียกลิขสิทธิ์ไหม
เย้ยจริงๆผมเปิดห้าวิอะไรเงี้ยแล้วก็ดับเลย
<laughs>
อ่ะ
อืม
โอเคทีนี้ก็คือไม่เป็นไรละคือคือจะกำลังจะตัดจบแล้วมีใครอยากจะพูดอะไรเกี่ยวกับ Aikatsu ไหมครับ
เป็นเมไอดอลที่ดีดูได้ยาวๆเพราะตอนมันเยอะมากเลย
เย้ย
ใช่ครับ
แค่นี้แหละไปเล่นเกมดีกว่า
ก็เป็น Mix Idol ที่ดีนะฮะภาคละห้าสิบตอน
ยุ้ยก็
<chuckles> ไป
ก็ไม่เยอะ
<coughs> ดูได้ยาวแล้วก็ถ้าหากว่า
ครับ
ใครอยากอยากไปติดตามสนับสนุนแฟรนไชส์นี้ณปัจจุบันก็สามารถไปติดตามได้ที่ช่อง
อืม
Official ของ Aikatsu Academy แล้วก็เหล่า VTuber ของ Aikatsu ทั้งสี่คนทั้งอ่ามิเอรุเมปารินแล้วก็ไทมุ
อ่า
เนี่ยกูหาเรื่องให้
อ่า
คุณลืมไปคนหนึ่งหรือเปล่าครับ
insert อะไร
คุณลืม Himeno-san ไปแล้วครับ
เย้ย เย้ย
ไม่ได้มันก็ฮิเมนุมันก็ฮิเมรุป่ะมิ
เย้ย
มิเอรุเอ้ย
พูดถึงอนิเมะอีกอย่างหนึ่งอะ
แบบ
ถ้าคุณ ถ้าคุณคิดว่าอยากดูได้ยาว ๆ นะ อย่าดูภาคแรกเป็นอย่างแรก
เย้ย
คุณอาจจะท้อกับลายเส้น
คือดูภาคอื่นก่อนได้ไหมแล้วค่อยกลับมาดูภาคนี้
แน่นอน
ถ้าคุณไม่ถ้าคุณไม่มีปัญหากับ ซี จี ก็ดูได้เพราะมันก็
อ่า
ซีจี สิบปีที่แล้วอ่ะ
อืมอืม
เพราะว่ามันเอาฉากจากเกมมาเลย
โอเค อ่าโห
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฉากจากเกมอะกากกว่าเกมเยอะเลย
ไม่ใช่เหรอ่ะ
<chuckles> มันกากกว่าเกมเยอะเลย <chuckles>
เย้ย เอาเอานะฮะ
<laughs>
อืม กว่าเกม
เป็นงั้นไปนะครับอ่ะโอเครายการเราประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมกันแล้วนะครับก่อนไปผมมีอะไรจะให้คุณคุณคุณดูที่ห้องอัดรายการแล้วกันในห้องแชทนะครับ
ผมไม่เห็น
เอา
มันเปิดแชร์ไม่ได้
เอาเปิดแชทไม่ได้เหรอ
มันเปิดไม่ได้มันเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
ไม่ได้
โอ้จบละชีวิต
พิธีก
คนที่ไม่มีสิทธิ์มันเปิดดูห้องไม่ได้
ร
โอ้จบละแป๊บนึงไป
<laughs> Who's that Pokemon เลยไหมล่ะ
เย้ย
ไอ้เหี้ยโป๊เลย
ไม่ไม่เป็นไรเรา
เออ
พิธีกรกูโป๊ทุกอย่าง
เอ้ย
แขกรับ แขกรับเชิญไม่พร้อมไม่แปลก พิธีกรไม่พร้อมไม่ใช่
รายการเราสักแต่จะทำไง
เอ้ย เน้นปริมาณ
เอออ่ะเปิดได้ยังเปิดได้ยัง
ไหน
ไปแล้ว ๆ
โอเคผมจะ
ไหนวะ
ผมนี่คือโจทย์สุดท้ายทุกคนจริงๆพี่นพผมโดนเล่นไปแล้วแต่ว่าพวกคุณเพิ่งมาผมจะให้พวกคุณทายเงาตัวละครจาก Aikatsu
ไม่น่ายากนะ
เอ้าถ้าคุณทายได้คุณว่าคุณถือว่าคุณแน่แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลย
ฮะ ไอ้ยเดี๋ยวกูยังไม่เห็นกูยังไม่เห็น
ยัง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 ไม่ได้ลง
ยัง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 
เออพร้อมนะ
ไอ้ยไม่ใช่ผมผม
เอาไม่ใช่ผมให้ยศไปแล้วเหรอ
ไม่กดตัวนี้ไงกดไอ้แถบแดงๆข้างล่างอะเดี๋ยวมันเห็นอะกดดู
ไอ้แถบ
เอาละ
ข้อความล่า
แดง
อันนี้อันนี้คือเรียวมากอันนี้คือไม่ตัดด้วยนะขี้เกียจ
ๆเออโคตรเลียวอ่ะ
เออได้ไหมครับได้ไหม
ปิดรายการแบบ ปิดรายการแบบ
เย้ย
มันมันเป็นแบบโหลเขามาเป็น
มาแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วใช่ไหม
ครับผม
อ่าผมรู้ว่าพวกคุณทายได้แน่นอนนะเราจะได้รีบรีบทายรีบเล่นเกมกันโอเคผมส่งรูปแล้วนะสามสองหนึ่งกด enter
Who's that Pokemon?
อืมไม่น่าใช่นะ
เฮ้ยเดี๋ยว
<chuckles> ไอ้นี่มันไม่น่าใช่มันไม่ใช่
อืม
Aikatsu อะ
เย้ย
นี่น่าจะเป็น
Definitely not Aikatsu อะ
อยู่ตื้อตื้อ
นี่น่าจะเป็นไอดาบ
ไปเอ่ย
ไอดาบไอดาบมานานะครับ
เย้ย
มัน
อืม
Definitely not Aikatsu อะ
เย้ยคุณรู้ได้ไงจริงๆมันใช่ผมโหลดมาจาก Aikatsu วิกิเลยเนี่ย
โอ้งั้นผมผมขอบอกว่านั่นคือ Hoshimiya Ichigo อะ
เฮ้ย
เย้ย
อา อา อาจจะเป็น Regina Regina จาก
เดจีน่าเปล่า
ปลอมตัวเป็น Ichigo ก็ได้ แล้วก็แต่งชุดของ
เย้ย
Girl Idol อีกทีหนึ่ง
เย้ย
ที่พวกเองพูดมาแต่ละชื่อแม่งไม่ใช่ Aikatsu แม้แต่เงาก็ยังไม่ใช่ <chuckles>
เฮ้ยคุณรู้ได้ไงผมเอามาจาก Aikatsu วิกิเลยนะเว้ย
เฮ้ย
อ่าไอกระสือวิกิที่แบบชื่อชื่อหน้าเว็บขึ้นขึ้นต้นด้วยตัวพีเปล่า
เย้ย เออ
จริง
พีบันได
ไม่ใช่ Pretty Series แต่เป็น Pretty Girl
เออเหี่ยวตื้อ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 
คือ Hoshimiya Ichigo ดีไหม
นี่คือคำตอบครับ
君をキラキランにしちゃうよ。キュアアイドル。
นั่นมันซากุระอุตะ
<laughs>
<chuckles>
คือ
อ่าซากุระครับแต่ซากุระในในใน Aikatsu มันผมสีชมพูนะ
เย้ย เย้ย
อันนี้ต่อแปลงร่าง
เออ รู้ป่ะคืออันนี้อันนี้คือพูดไปแล้วกันคือจริงๆไม่มีอะไรไปคือรายการนี้คือจะหลอกคนมาขายอะไรสักอย่างเว้ยแล้วจริงๆแล้วผมจะกวนตีนแบบนี้แหละตอนท้ายนี่แหละคอนเซปต์รายการ แต่ผมแค่ไม่ได้บอกพวกคุณเฉย
เออไม่ต้องห่วง
เข้าใจได้ จริง ๆ ผมก็กะไว้แล้วแหละว่าไอ้ภาพเงาเนี่ยมันต้องไม่ใช่อะ
ๆเย้ย เฮ้ย คุณรู้ได้ยังไง
เอ้ยโอ้คุณผมนึกว่าแบบคุณจะเอาแบบเงาอุตะมาแล้วก็หลอกว่าแบบอะไรนะข้างในไม่เป็นอิจิโกะ
เออ ใส่หน้า Ichigo ลงไปในหน้าอุตะ อะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือ คือผมจะบอกว่าผมรีบไปจริงๆผมเพิ่งหารูปตอนที่กำลังนั่งคุยกับผู้ข้างบนอ่ะผมแบบเหี้ยเฮ้ยลืมทำรูปผมก็เลยเข้า Google ไปแล้วก็นึกถึงอะไรได้ก่อนก็ใส่มาก่อน
เหี้ย
เลียวไหม
อา อันนี้ลงคลิปด้วยใช่ไหม?
ถ้าถ้าฮากว่านี้คือคุณเอารูปลาล่ามา
เออลงด้วย ลาล่าลาแมนะ
ไม่ใช่
เย้ย
ไม่ใช่ แล้วอันนั้น Laura ด้วย
เย้ย
มานากะลาล่า
เย้ย เอาจริงว่าเดี๋ยวเออเดี๋ยวผมทำปกเว้ยเดี๋ยวทำปก clickbait เลยแบบปกชื่อ Aikatsu แต่รูปแม่งเป็นพริตตี้ซีรีส์ เอ้ย
น่าด่า
ไอ้
แล้วคนใน
มาก
เหี้ย
แล้วคนในข้างในไม่เป็นสีเขียว
เออ เย้ย
อะไรวะ
น่าด่ามากเลย <chuckles> แค่นั้นแหละ
เป็นไงรายการเราแบบขำๆชิวๆไม่ไปซีเรียสนะครับแต่จะโดนด่าไหมอีกเรื่อง
รายงานชิวๆไม่ซีเรียสไม่ต้องแขกรับเชิญเอาตีนไก่หน้าละหนึ่ง
เออ <laughs> โอเคโอเคครับรายการเราประมาณนี้ฮะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับแค่นี้แหละมีใครจะฝากอะไรไหมไอจงไอจีแบบแบบอยากเป็นเน็ตไอดอลท่านหนึ่ง
นะไม่มี
โอเคนะครับไม่มีก็ไปละเจอกันครับสวัสดีครับมาละไปเล่นเกมกันก่อนทุกคนไป
ไม่มี
ไปเล่นเกมเล่นเกม let's go
เย้